วันนี้นะคะเรานัดเพื่อนๆมานะคะเป็นแก๊งซึ่งหลักๆประเด็นวันนี้เนี่ยคือเบลตั้งใจจะมาดูของขวัญให้กับพ่อกบพ่อคิมพี่ปอนพี่เบียร์นะคะดูแลเรามาตลอดการประกวดเลยนะคะและแบบพ่อๆก็คือน่ารักมากเราก็เลยอยากจะให้ของขวัญเป็นการตอบแทนที่
แบบสวยแบบสวยเนาะอะไร สวยมันแล้วหน้าล่ะไปได้
อ๋อ
ส่งลูกประกวดจนลูกมงนะคะ
เข้าใจเหรอลูก
เบลอะทักหาพี่ปอนว่าหนูอะจะตอบแทนพ่อกบพ่อคิมยังไงดีแกแบบไม่เอาเงินเลยซึ่งหนูก็รู้แหละว่าพ่อพ่ออะมีตังค์กันอยู่แล้วแต่เราก็อยากที่จะตอบแทนเป็นของเล็กๆน้อยๆให้พ่อๆอยู่ดีนะคะแต่ว่าด้วยความที่กชบก็คือเป็นคนที่ไม่เล่นแบรนด์เนมเลยเราไม่มีความรู้ก็เลยต้องเอาผู้เชี่ยวชาญด้านแบรนด์เนมมานะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เบลจะได้อะไรตามพามาดูอะไรอะนี่
ซื้อโรเล็กให้พ่อ
หนูว่าอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับพ่อกบพ่อเข็ม
สวยมาก
โรเล็ก
โรเล็ก
เท่าไหร่
ล้านกว่า ถ้าไม่โรเล็กก็ทุเรียนที่มันอยู่มันเป็นสีเขียวเหมือนกัน
ล้านกว่าเท่ารวมกับสิบเอ็ดรางวัลที่หนูได้มาแสนสิบเอ็ดรางวัลล้านหนึ่งอะ
แล้วพี่เบลจะเหลือเหรอ ก็หมดเลยเหรอ
มันไม่ไม่
ก็ไม่
ไม่ไม่พอ
งั้นไป
มันไม่น่า
ไม่น่าพอ
ไม่น่าพอ
งั้น
เอาใหม่
เอาไป
คือจริงๆในใจเบลก็แบบมีดูๆไว้นะคะว่าอยากจะซื้อเป็นพวกแบบเข็มขัดเสื้ออะไรประมาณนี้ something like that เราก็เข้ามาดูในนี้กันดีกว่านะคะว่าเราจะเอาอะไรให้พ่อกบพ่อคิมพี่ปอนพี่เบียร์ชิ้นแรก
เริ่ม
พี่มีว่ายังไง
อันนี้ให้ให้
ได้ใช้งานไหมพ่อคิมก็ดูเหมาะนะ
พ่อคิมก็บอกใช่
feel นี้ไป
ถูกเวลาเข้าร้านตู้กับข้าว
นะคะปึ๊บ
ปึ๊บ
ปั๊บ
อุ้ยเท่อะ
เฮ้ยอันนี้ดี
ดี
คิดว่าพ่อน่าจะชอบ
เก็บแชร์เก็บตังค์เวลาเข้าร้าน
งั้นเอาอันนี้ให้พ่อดีกว่าได้แล้วใบแรกให้พ่อคิมเย้
เก่ง อ่ะได้แล้วอุ้ยอุ้ยวันนี้เขาตัดสินใจง่ายนะคะปกติเขาช็อปทีสามชั่วโมง
นี่ไงโบอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
โอ้ เอาเลยจบถ้าเราได้เราตัดสินใจเลยค่ะ
โอเค ไปไปที่หนึ่ง
ค่ะใบที่หนึ่งต่อไปพ่อกบ
คืออย่างเบลอะพี่ยังแบบเป็น feel แบบเอ้ยเบลถ้าเกิดอันนี้เดี๋ยวห้ามแต่ลูกเราพี่คะหนูเอาวันนี้
อะไร ได้เลยเหรอ
ไม่ถามราคาเลยอะ
ทำไมซื้อใจละใจใจมันเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หรือว่าเราซื้อให้มันไหม
ไม่
ซื้อให้หน่อยนะ
เป็นของขวัญ
ให้ซื้อให้
ไม่เอามารวยมารวยมารวยกับเราเยอะท่องไว้ท่องไว้อย่าใจอ่อนให้ลูกอย่าใจอ่อนให้ลูก
ใช่ไงก็นี่นี่ ไม่เอาไม่เอาห้าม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 
หนูไม่มีอะไรแบบนี้เลย
โอ้โหดู
เอางี้เดี๋ยวพี่ซื้อทุเรียนให้
ได้ไหมร้อยหนึ่ง
ทุเรียนหนูเคยขายด้วยหนูไม่อยากได้
ไอ้อาร์มไอ้นี่เนาะเออจริง
เดี๋ยวคำพูดคำจาเดี๋ยวคำพูดคำจาน่าเอ็นดูไหม น่าจะน่าเอ็นดูไม่อ่ะพี่เก็บตังค์ให้หนูดีกว่า
หรือว่าอันนี้สวยกว่าหรือว่าอันนั้นสวยกว่า
ใบที่สองเจอแล้วค่ะของพ่อกบตัดสินใจแล้วว่า
ว้าว นี่แหละ
พ่อกบน่าจะเหมาะกับใบนี้
feel แฟอึ้นหน่อยๆนะ
แมทได้
เออแฟอึ้น
พี่ปอนเหรอ
งั้น พี่ปอหนูว่าต้องเป็นความเก๋ขึ้นมา
พี่ปอนนี่ต้องคิดเยอะใช่เยอะ
คิดเยอะเพราะว่าชีมีของเยอะแล้ว
พี่ปอนอยากลองใส่เสื้อครอปไหม พี่ปอน feel นี้ไหมพี่ปอนเฮ้ยน่ารักเลย เคาะใบนี้ค่ะจบปึ้งคน get เป้าว่าเวลาซื้อให้คนอื่นเนี่ยมันคิดไวมากแต่พอจะซื้อให้ตัวเองมันจะเป็นอย่างเงี้ย คิดเยอะ พอจะซื้อให้ตัวเองก็ อย่างเงี้ยแต่ว่าได้ของพ่อแล้วนะคะเย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ คิดว่าน่าจะจบที่นี่ค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือ perfume เบลว่าเบลได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คิดน่าจะเป็นของพี่เบียร์ เอาอันนั้นก็หอมเหรอ ไม่รู้ว่าพี่เบียร์จะชอบหรือเปล่า แต่ว่าก็จะเบลชอบค่ะ นี่ดมแล้วนี่ว่ากลิ่นนี้เหมาะกับพี่ปอน อันไหนนะคะ
เอออ่ะ
นัวเดินนัว
ได้เดี๋ยวพ่อจะเสร็จแล้วลูก
เออพี่ปอนน่าจะชอบ ได้ของตัวเองด้วยหนึ่ง มาไงวะเนี่ย พิเศษหน่อยนะคะ ของคุณกชปอนแล้วก็คุณกชเบียร์ห่อไปเลย นี่จะเป็นอีเวียนอึกแรก
หนูหนูกินหมดขวดเลยนะคะ
อืม
ช่วยด้วย
มาซื้อดีออแล้วได้กินน้ำอีเวียนค่ะ
ซองที่ซองให้ไปซองแรกใช่สลับซอง
ชอบ
พี่มีหนูกินหมด
เก่งมากค่ะ
คุ้มและ อิ่ม
เสียจังเป็นแฟน
อิ่มได้กินน้ำอีเวียน
ได้กินน้ำ หนูเอาอันที่มันใช้ด้วยกันได้เนี่ย
อืม
อืม
ออนที่พี่มีใช้สิ
นี่ไงนี่ไงสวยนี่เห็นนะหลักสวย
อย่าไปปล่อยอาร์มนะ
มันหนีมันหนีไปกินข้าวแล้วก็
ของขวัญที่อุตส่าห์มาช่วยเลือกของขวัญวันนี้นะคะ
แอบจุ๊บได้ลิปไปหนึ่งอันโอ
ค้รบหมดแล้ว
จบนะครบถ้วนครบ
แล้วก็ในฐานะที่เราปล่อยให้พี่อาร์มรอนาน
ชู ชูดี้รอนาน
เดี๋ยวหาของไปเส้นก่อน
เออถูกต้องถูกต้องให้ให้ชีดีใจเออเออนี่คือห้างปิดหมดแล้วนะเบล
เออว่ะ
เบลเขาปิด
คือเราพยายามเลือกเร็วกันมากแล้วนะพี่มิ
จริงแต่ว่ามันมันติดขัดหลายอย่าง
หรือหนูช้า
ไม่ช้าไม่ช้าไม่หนูไม่ช้าค่ะเพราะหนูซื้อของเยอะมากระวังค่ะหนูซื้อของเยอะมากไปค่ะขวามือค่ะไปค่ะดูสิ
ไปกินข้าวกัน
ของเยอะจริงไปกินข้าวจ้า
หิว